สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนคุยข่าวนะครับพบกันเป็นประจำนะทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งโดยประมาณทางช่อง 11 NBT ภาคกลางนะครับแล้วก็อย่าลืมรับชมสดๆทางสื่อออนไลน์ก็ www.nbtcentral นะ .com หรือจะรับชมรายการย้อนหลังก็ทาง TikTok Facebook YouTube คนคุยข่าวนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ นะครับเบรกแรกนี้เราจะมาคุยเรื่องหนักๆกันซะหน่อยนะท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับราคาน้ำมันครับที่ตอนนี้นั้นต้องบอกว่าราคาน้ำมันนั้นนะครับได้รับผลกระทบกันไปนะทั่วโลกเลยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่เป็นประเทศ นำเข้าน้ำมันนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราเลยจะมาพูดกันว่าเหตุใดนะครับน้ำมันถึงแพงเดี๋ยวขยับไปอีกจองเลยนะครับนะฮะท่านผู้ชมครับ นะครับ นะฮะท่านผู้ชมต้องย้ำนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยเรื่องของน้ำมันแพงเนี่ยได้รับผลกระทบกันไปทั่วทั้งโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับประเทศที่มีการนำเข้าน้ำมันไทยก็เป็นประเทศนะประเทศไหนที่ส่งออกน้ำมันเนี่ยก็ไม่ได้รับผลกระทบหรอกนะครับแต่ประเทศอื่นๆได้รับผลกระทบกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูว่าเพราะเหตุใดน้ำมันถึงแพงนะในช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับ นะครับเริ่มแรกใกล้ตัวสุดเลยนะครับก็คือเหตุความขัดแย้ง ของรัสเซียแล้วก็ยูเครนนี่แหละนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อเกิดเหตุความขัดแย้งขึ้นมาก็ส่งผลต่ออุปสงค์อุปทานต้องบอกงี้นะครับท่านผู้ชมครับในโลกเราเนี่ยก็มีประเทศกลุ่ม OPEC OPEC Plus เป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันรายใหญ่เนี่ย รัสเซียก็เป็นหนึ่งในนั้นและที่สำคัญรัสเซียเนี่ยก็เป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันใหญ่สุดของโลกเลยนะ จริงๆแล้วส่งออกเนี่ยมากกว่าซาอุดิอาระเบียด้วย แต่พอล่าสุดเกิดปัญหาความขัดแย้งในรัสเซียในยูเครนหลายๆประเทศเขาก็แบนในการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย รัสเซียเนี่ยเป็นประเทศส่งออกน้ำมันรายใหญ่สุดของโลก พออเมริกาพอประเทศในยุโรปแบนไม่เอาน้ำมันจากรัสเซียก็ต้องไปเอาจากประเทศอื่นๆ ในกลุ่ม OPEC OPEC Plus นี่แหละซึ่งกลุ่มนี้เขายังยืนยันกำลังการผลิตในแต่ละวันเท่าเดิมเห็นไหมครับ ความต้องการเนี่ยที่จะใช้น้ำมันเนี่ยนะครับมาทดแทนน้ำมันที่เอาจากรัสเซียเนี่ยสูงขึ้น แต่ supply เนี่ยเท่าเดิมถึงลดลงด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาก็เลยเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้น ความต้องการสูงนะครับแต่ว่าต้นทุนพลังงานเนี่ยลดลง ก็เลยส่งผลให้ราคาน้ำมันในปัจจุบันเนี่ยสูงขึ้นได้รับผลกระทบกันไปหมด ถ้าเราไปดูนะใน TikTok ในโลกออนไลน์ก็จะเห็นนะ มีการมาไลฟ์นะครับป้ายราคาน้ำมันตามหน้าปั๊มน้ำมันเนี่ยทั่วโลกเนี่ยได้รับผลกระทบกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เราก็จะได้ยินคำนี้บ่อยนะโอเปก องค์การกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน มีสมาชิกอยู่ประมาณ13ประเทศณปัจจุบันข้อมูลเขาบอกว่าผลิตน้ำมันเนี่ยวันละประมาณ28ล้านบาร์เรลต่อวัน ไอ้คำว่าบาร์เรลเนี่ย นะเขาก็คือประมาณถ้าเทียบเป็นลิตรนะ 158.9 ลิตรแต่เทียบเป็นแกลลอนก็48แกลลอนเวลาเขาขายน้ำมันกันเนี่ยเขาจะใส่ถัง200ลิตร แล้วเอาน้ำมันใส่ไป48แกลลอน รวมแล้วประมาณ 158.9 ลิตรไม่ครบ200ลิตรอะแต่ใช้ถัง200ลิตรนี่แหละ เพราะฉะนั้น28ล้านบาร์เรลก็คือว่ามีการผลิตน้ำมันในประมาณ28ล้านถังต่อวัน นะครับเฉลี่ยแล้วประมาณ 30% ของตลาดน้ำมันโลกเลยอยู่ในกลุ่มโอเปก นะครับ ปัจจุบันเนี่ยประมาณ28ล้านบาร์เรลนะครับแต่ดูครับปี16 4-5 ปีก่อนเนี่ยโอเปกเขาผลิต35ล้านบาร์เรล เห็นไหมฮะ ลดลงไปประมาณ7ล้านนะต่อวันนะท่านผู้ชมครับแล้วมาดูฮะ พอปี 2516 เนี่ยเขาเกิดกลุ่ม OPEC Plus ขึ้นมา ก็ OPEC 13 ชาติแล้วก็มีประเทศพันธมิตรอีกเพิ่มมาอีก10ชาติเป็น23ชาติ รวมแล้วเนี่ยกลุ่ม OPEC Plus เนี่ย ครอบครองตลาดนะส่งออกน้ำมันเนี่ย 40% ของตลาดโลกเกือบครึ่งหนึ่ง นะครับที่สำคัญใน OPEC Plus 23 ชาติเนี่ยประเทศที่ส่งออกน้ำมันมากสุดอย่างที่ผมบอกคือรัสเซีย ผลิตน้ำมันดิบ10ล้านบาร์เรลต่อวัน นะครับซาอุดิอาระเบียนี่ก็10ล้านบาร์เรลต่อวัน อิรักประมาณ4ล้านบาร์เรลต่อวันเห็นไหมครับใหญ่สุดคือรัสเซีย มากกว่าซาอุดิอาระเบียอีกนะ รัสเซียนี่เป็น OPEC Plus เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น พอตอนนี้มีการแบนรัสเซียขึ้นมาเนี่ย นะครับน้ำมันรัสเซียที่เคยส่งออกไปประเทศอื่นเนี่ยได้สะดวกเนี่ยก็หายไปจาก OPEC Plus เนี่ย10ล้านบาร์เรล แต่กลุ่มเนี้ยเขาก็ยังยืนยันตัวเลขในการผลิตแต่ละวันเท่าเดิมคือประมาณ28ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับนี่ เพราะฉะนั้นมาดูครับว่าไทม์ไลน์เหตุที่น้ำมันแพงไล่ตั้งแต่โควิดเลย ปี 2020 เกิดโควิดระบาด เพราะฉะนั้นโควิดระบาดก็ประเทศต่างๆมีการล็อกดาวน์นะคนก็อยู่บ้านไม่เดินทาง โรงงานต่างๆก็ผลิตข้าวของน้อยลงขนส่งนะครับโลจิสติกลดลง ปริมาณความต้องการในการใช้น้ำมันเนี่ยก็ลดลงครับเมื่อลดลงนะครับก็เลยส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยร่วงลงร่วงลง ตกลงเรื่อยๆก็จะเห็นว่าช่วงหนึ่งในช่วงที่โควิดระบาดที่เราล็อกดาวน์โอ้โหน้ำมันถูกมากนะ แต่ละคนเติมขับรถไปเที่ยวกันสนุกเลย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้น OPEC Plus 23 ชาติเนี่ยเขาก็เลยมาจับมือกัน น้ำมันตกลงอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วเขาก็เลยลดกำลังการผลิต จากที่ผมบอกนะว่าปี 16 35 ล้านบาร์เรล ลดลงไปทีเดียว10 ล้านบาร์เรลต่อวันเลย ตูมเดียวเลยท่านผู้ชม นะฮะ10 ล้านบาร์เรลต่อวันเลย นะครับหลังจากนั้น พอปี 21 ปีที่แล้วเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวประเทศต่างๆในยุโรปเนี่ยเขา ผ่อนคลายกันมาตรการต่างๆแล้วเขาก็ออกมาใช้ชีวิตประจำวันมาเดินทาง นะมาทำธุรกิจอะไรกันเนี่ยเศรษฐกิจฟื้นตัวความต้องการน้ำมันเพิ่มสูงขึ้น แต่ OPEC Plus เนี่ย ก็ยังยืนยันนะตัวเลขการผลิตเดิมที่เขาลดไปแล้ว10 ล้านบาร์เรลหลังจากนั้นเขาค่อยๆเพิ่มเป็นขั้นเป็น step แต่ตอนลดตูมเดียวเลย10 ล้านบาร์เรลต่อวัน แต่พอเพิ่มค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มจนถึงณปัจจุบันเนี้ยเพิ่มมาเนี่ยก็ยังไม่เท่ากับจำนวนกำลังการผลิตก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด -19 เลยนะ โดยเฉพาะยิ่งณปัจจุบันมันมีสถานการณ์เรื่องรัสเซียกับยูเครนเข้ามาอีก OPEC Plus ก็ยังไม่เพิ่มกำลังการผลิตในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการตามที่หลายๆประเทศในยุโรปเขาต้องการนะก็เลยทำให้นี่แหละครับท่านผู้ชม ความต้องการใช้น้ำมันเพิ่มสูงขึ้น เพราะประเทศต่างๆในเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวกำลังจะเดินหน้าแล้ว กลับมาเปิดประเทศกลับมาท่องเที่ยวกลับมาลงทุนกัน แต่กำลังการผลิตยังน้อยอยู่ นะครับก็เลยทำให้ราคาถีบตัวสูงขึ้นสูงขึ้น แทบจะทุกวันนะว่างั้นเถอะนะครับท่านผู้ชมครับ ย้ำนะครับว่าไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่ได้รับผลกระทบ ทั่วโลก ประเทศที่นำเข้าน้ำมันเนี่ยได้รับผลกระทบเหมือนกันหมด ประเทศที่เขาส่งออกไม่ได้รับผลกระทบหรอกนะครับประเทศที่นำเข้าและไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ส่วนที่มีการบอกเอ๊ะ ราคาน้ำมันของไทยนี่แม่มันสูงเหลือเกินมันสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูข้อมูลนะครับท่านผู้ชมครับว่าจริงๆแล้วราคาน้ำมันของไทยนั้น เราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ต้องนำเข้าน้ำมันนะครับเพราะว่าเราผลิตน้ำมันเนี่ยได้น้อย ไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนำเข้ามานะครับที่สำคัญ เวลานำเข้ามาเนี่ยราคาน้ำมันของเราเนี่ยอ้างอิงตลาดโลกเลยคือตลาดที่สิงคโปร์ บวกกับค่าภาษีต่างๆอีกซึ่ง มันก็เหมือนกับประเทศอื่นทั่วโลก เวลาเขานำเข้าน้ำมันมาก็มีราคาน้ำมัน นะครับมีภาษีมีค่าการตลาดเหมือนกันหมดท่านผู้ชมครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย เพราะฉะนั้นมาดูโครงสร้างราคาน้ำมัน ไทยเนี่ยนะท่านผู้ชมครับถ้าเป็นราคาเทียบกับสมมติลิตรละ50 บาทเป็นกลมๆ 100% เนี่ย 62% ก็คือราคาน้ำมันดิบหน้าโรงกลั่นเลย 62% มาบวกกับภาษีกองทุนน้ำมันอีก 32% บวกค่าการตลาด 6% นะถือว่าไม่เยอะนะค่าการตลาดเนี่ยนะครับพม่าล่ะ พม่าเนี่ยต้นทุนของเขาเนี่ย 77% เนี่ยเป็นน้ำมันหน้าโรงกลั่นเลย ภาษีกับกองทุนน้ำมันของเขาน้อย 9% แต่ค่าการตลาดเขา 14% ลาวอ่ะนะครับลาวนี่ร้อยทั้งร้อยเลย <laughs> คือน้ำมันราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นเลย 100% เพราะภาษีน้ำมันบวก 6 แต่เขาก็ไปหักลบกับค่าการตลาด แต่มาเลเซียเงี้ยบรูไนเงี้ยประเทศในแถบอาเซียนนะที่เขาส่งออกน้ำมันเนี่ยนะครับเขาไม่เก็บภาษีน้ำมันกองทุนน้ำมันเขาไม่เก็บพอเขาส่งออกที่สำคัญเขาอุดหนุนให้อีก เพื่อราคาขายปลีกที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยถูกลงประชาชนจะได้ใช้น้ำมันถูก นี่ข้อแตกต่างพูดง่ายว่าในอาเซียนเนี่ย10 ชาติเนี่ยก็จะมีมาเลเซียกับบรูไนเนี่ยที่ส่งออกน้ำมัน ประเทศที่เหลือก็นำเข้ากันทั้งนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเรื่องภาษีน้ำมัน นะครับที่เห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างน้ำมันเนี่ยของไทยเรานะ ก็จะมีภาษีสรรพสามิตภาษีท้องถิ่นภาษีมูลค่าเพิ่มกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานนี่ แต่หลักๆก็คือภาษีสรรพสามิตนี่แหละนะครับนี่คือภาษีน้ำมัน มาดูครับท่านผู้ชมครับจะได้หายข้องใจนี่ ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วราคาน้ำมันของไทยเราเนี่ยเทียบกับประเทศอื่นๆในอาเซียนเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับท่านผู้ชมครับนี่อันนี้เป็นข้อมูลเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนนะ ของไทยเนี่ย บอกก่อนว่าเป็นน้ำมันนะครับ 95นะ มากสุดเลยเบนซินเนี่ยท่านผู้ชมดูสิงคโปร์เนี่ย ลิตรละ83นะโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย ถ้าราคาน้ำมันเบนซินของไทยเนี่ย แค่ถึง60เนี่ยโอ้โหคงจะแบบ แหมลำบากนะนี่เขา83อ่ะสิงคโปร์นะลาวเนี่ยเบนซินนะลิตรละ60กัมพูชานี่52เวียดนามฟิลิปปินส์51เวียดนาม46เมียนมา44ไทยเนี่ยก็44 บาท65 สตางค์ ย้ำนะครับเป็นข้อมูลวันที่ 6 มิถุนายนนะเป็นแก๊สโซฮอล์95นะครับ เป็นอันดับ 7 ที่ถูกกว่าเราเบนซินเนี่ยมีอินโดนีเซียก็ใกล้เคียงเรา43มาเลเซียบรูไนเนี่ยโอ้โหอันนี้ไม่ต้องไปเทียบเพราะเขาเป็นประเทศส่งออกน้ำมัน เขาไม่เก็บภาษีไม่มีกองทุนอะไรต่างๆแถมเขาอุดหนุนอีกนะอุดหนุนราคาขายปลีกเพื่อประชาชนใช้น้ำมันถูก มาเลเซียเบนซินเนี่ยลิตรละ16 บาทบรูไนนี่13 บาท แต่ประเทศอื่นๆนี่ดูเลยครับท่านผู้ชม ก็อยู่ในระดับ40 50 60 80 ทั้งนั้น นี่คือเบนซิน เป็นไปตามตลาดโลกเลยประเทศอื่นนะส่วนดีเซลเห็นไหมครับสิงคโปร์ก็ลิตรละ77 บาท ลาวก็46นะครับกัมพูชา46ฟิลิปปินส์51เวียดนาม39เมียนมา44อินโด46แต่ไทยเราเนี่ยนะครับเดิมนะลิตรละ32 บาท94 สตางค์ข้อมูลวันที่6 มิถุนายนนะท่านผู้ชมครับย้ำนะครับเราเป็นอันดับ8ที่ถูกกว่าเรามีแค่มาเลเซียแล้วก็บรูไนซึ่งเป็นประเทศส่งออกน้ำมัน เห็นไหมฮะนี่ คือถ้าเทียบน้ำมันดีเซลเนี่ยซึ่งแน่นอนครับมันเป็นต้นทุนของค่าขนส่งสินค้าต่างๆถ้ามันสูงมันก็จะส่งผลต่อราคาสินค้าราคาผลิตภัณฑ์ต่างๆล่ะนะครับนี่เห็นไหมฮะ ประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าถูกมากนะ ดีเซลเนี่ยจะเทียบกับประเทศอื่นๆแล้ว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาบอกอู้ประเทศไทย นะฮะใช้น้ำมันแพงกว่าประเทศอื่นในอาเซียนเนี่ยไม่จริง ไม่จริงครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือดีเซลเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยโอ้โห เราถูกกว่าประเทศอื่นเยอะ จะมีเนี่ยครับก็จะแพงกว่ามาเลเซียและบรูไนเพราะเขาเป็นประเทศส่งออกน้ำมัน ที่เหลือเนี่ยประเทศนำเข้าเนี่ยเหมือนกันหมดได้รับผลกระทบเหมือนกันหมด เพราะราคาน้ำมันมันก็อ้างอิงราคาตลาดโลก demand supply อุปสงค์อุปทานนะครับท่านผู้ชมครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับล่าสุดคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงกบน.ก็ นะครับเห็นชอบขึ้นราคาน้ำมันดีเซลอีกลิตรละ1 บาทเป็นลิตรละ34 บาท 94 สตางค์ มีผลวันนี้ นะครับแต่ที่อยากจะย้ำก็คือ ในราคา34 บาท 94 สตางค์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับก็คือไม่เกิน35 บาทที่เขาตั้งไว้เนี่ย นะครับอุดหนุนโดยกองทุนน้ำมันอยู่ลิตรละ9 บาท 65 สตางค์นะฮะ นั่นหมายความว่า ราคาน้ำมันดีเซลราคาจริงๆนะครับ คือ44 บาทเศษๆนะ44 บาท 50 สตางค์เศษๆนี่คือราคาจริงแต่นี่เขาอุดหนุนให้9 บาทกว่า เพราะฉะนั้นต้องย้ำเลยนะครับว่าราคาดีเซลณปัจจุบันจริงๆเนี่ย คือ44 บาทนะ นี่แต่เขาอุดหนุนให้เหลือ34 บาทนี่คือช่วยเต็มที่แล้ว แต่ ในการที่มาอุดหนุนเนี่ยครับมันก็ส่งผลต่อกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงข้อมูลเมื่อ12 มิถุนายนนะครับติดลบอยู่ 91,000 ล้านบาทครับ ติดลบเพราะน้ำมันเนี่ย 54,000 ล้านบาทแล้วก็ก๊าซหุงต้มนี่อีก 36,000 ล้านบาทเห็นไหมครับ ติดลบไปเกือบแสนล้านแล้ว เพราะฉะนั้นการอุดหนุนก็ไม่แน่ใจว่าจะอุดหนุนได้ถึงขนาดไหน นะครับแต่ก็ย้ำ ว่าณปัจจุบันนี้ก็อุดหนุนอยู่9 บาทเศษๆแล้วในส่วนของน้ำมันดีเซลนะครับท่านผู้ชมครับนี่ คือพูดง่ายๆราคาน้ำมันในตลาดโลกและน้ำมันในประเทศไทยจะลดลงก็ต่อเมื่อ OPEC Plus เพิ่มกำลังการผลิต ให้เพียงพอต่อความต้องการคือต้องเพิ่มมากเลยแหละนะครับเพื่อไปอุดนะครับปริมาณน้ำมันดีเซลของรัสเซีย ซึ่งเขาเป็นเจ้าใหญ่ 10 ล้านบาร์เรลต่อวันเนี่ยนะโอเปกพลัสต้องเพิ่มกำลังการผลิตขนาดนั้น น้ำมันถึงจะได้ลดลง นะครับเพราะณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจโลกมันเริ่มฟื้นตัวจากโควิด การใช้น้ำมันมันเพิ่มมากขึ้นแต่กลับมาเจอปัญหาเรื่องความขัดแย้งอะไรต่างๆเหล่านี้ ทำให้อุปสงค์อุปทานเนี่ยมัน ไม่สอดคล้องกันท่านผู้ชมครับแต่ย้ำนะว่า คนไทยสิ่งที่ทำได้ <laughs> นี่คือเรื่องประหยัดพลังงานละโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลท่านผู้ชมโอ้โหนะครับราคาจริงๆอยู่ที่44 บาทนะ อุดหนุนกัน9 บาทเศษๆกองทุนน้ำมันติดลบเกือบหมื่นละเกือบแสนล้านแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือต้องประหยัดพลังงานละ นะจะขับรถขับลาก็ต้องมีเหตุจำเป็น นะครับไปด้วยกันได้ก็ต้องไปด้วยกันนะว่างั้นเถอะนะครับท่านผู้ชมครับนี่แหละนะครับ แต่อย่างไรก็ตามภาครัฐก็หาวิธีการในการจะมาช่วยเหลือมาเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบในหลายๆด้านอย่างเต็มที่ครับท่านผู้ชมครับทำสุดกำลังเลยทีเดียว เอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับ พักเรื่องเครียดๆเดี๋ยวช่วงหน้ามากันแบบข่าวสบายๆนะครับเขาบอกว่ามีวิธีการที่จะทำให้คนไทยเนี่ยผู้ชายไทยเนี่ยห่างไกลจากโรคมะเร็งต่อมลูกหมากพักสักครู่ครับ
วัคซีนเข็ม 3 นะครับ หรือวัคซีนเข็มกระตุ้น จะสามารถป้องกันหรือลดความรุนแรงของโรคโควิด -19 ได้ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่เรียกว่ากลุ่ม 608 สำหรับกลุ่มที่ 1 นะครับ กลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป ต่อมากลุ่มที่ 2 กลุ่มผู้ป่วย 7 โรคเรื้อรัง และกลุ่มที่ 3 คุณแม่ที่วางแผนตั้งครรภ์หรืออยู่ระหว่างการตั้งครรภ์ครับ ถ้าหากคุณเป็นบุคคล 3 กลุ่มนี้ รีบเถอะครับ รีบไปรับวัคซีนเข็มที่ 3 หรือวัคซีนเข็มกระตุ้น ไม่ใช่เฉพาะแค่ป้องกันโรคโควิด -19 ได้นะครับ แต่ยังสามารถลดความรุนแรงของโรคโควิด -19 ลงได้เช่นเดียวกัน ไปฉีดเถอะครับ
ครับกลับเข้าสู่คนคุยข่าวนะครับท่านผู้ชมครับแหมมีข้อมูลดีๆ เขาบอกว่าการมีเพศสัมพันธ์ หรือว่าเขาใช้คำว่าปั๊มปั๊มนะครับ21 ครั้งต่อเดือน จะทำให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งต่อมลูกหมากโอ้โหท่านผู้ชม21 ครั้งต่อเดือนเดือนมี30 วันขนาดวันเว้นวันนี่ได้แค่15เองนะ เพราะฉะนั้นบางวันอาจจะต้องมีเบิ้ลรอบเช้าบ่าย ถึงจะได้21 ครั้งเพื่อจะห่างไกลจากมะเร็งต่อมลูกหมากโอ้โหนะเดี๋ยวมาดูข้อมูล แม่นะฮะรู้ว่าขยันจริงๆนะครับอาการก่อนมะเร็งต่อมลูกหมากโตเนี่ยนะครับอาการต่อมลูกหมากโตเนี่ยอย่างแรกเลยเขาบอกคือปัสสาวะจะไม่ค่อยออกมันจะไม่พุ่ง มันจะกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยเนี่ยท่านผู้ชมครับมันเหมือนจะสุดยังไม่สุดไอ้ขึ้นหน่อยไม่สุด เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยไปปัสสาวะผู้ชายจะรู้ดี บางคนนี่ยืนแบบ นะครับ ท่องสูตรคูณสวดมนต์กันแล้วไม่ออก คนอื่นนี่ล้างมือเสร็จออกจากห้องน้ำแล้วบางคนยังยืนทำใจอยู่แล้วเมื่อไหร่ไม่พุ่งสักที คือพอต่อมลูกหมากมันโตเนี่ยมันจะไปเบียดท่อปัสสาวะ เลยปัสสาวะไม่ค่อยออก แล้วมันจะปวด มันจะเจ็บ และบางครั้งมันก็จะพัฒนากลายเป็นมะเร็งได้นี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเนี่ยเคยไปคุยกับคุณหมอ ก็บอกผู้ชายเนี่ยพออายุ60ขึ้นไปเนี่ย สบายใจได้เจอแน่ก็คือต่อมลูกหมากโตกับเบาหวาน <laughs> นี่คุณหมอบอกนะชายไทยเนี่ยสองอย่างเนี่ยถ้าอายุยิ่งมาก60กว่าไปแล้วเนี่ยโอกาสเจอสูง ต่อมลูกหมากโต แต่เจอแล้วจะกลายเป็นมะเร็งหรือเปล่าไม่รู้นะนี่ นะครับแต่อาการมันจะเป็นแบบนี้แล้วผมมีเพื่อนหลายคนเป็นและเห็นถึงความลำบากในการใช้ชีวิตของเขาเลยพอก็จะใช้เวลา ในโถปัสสาวะนานกว่าชาวบ้านเขานะฮะท่านผู้ชม ดูกันต่อฮะ เขาเลยมี ผลการวิจัย นะครับว่าถ้าจะให้ห่างไกลจากมะเร็งต่อมลูกหมากต้องปฏิบัติการล้างท่อบ่อยๆเนี่ยมาดูครับท่านผู้ชมครับ ปฏิบัติการที่ว่าเนี่ยนะฮะสมาคมระบบทางเดินปัสสาวะอเมริกาเขาตีพิมพ์ในวารสารเลยนะ เขาบอกว่าการมีเพศสัมพันธ์ นะล่าสุดเนี่ยคุณหมอคนบอกว่าใช้คำว่าปั๊มปั๊มก็ได้นะครับ21 ครั้งต่อเดือนโอ้โหท่านผู้ชมสุดยอดเลย นะครับ จะทำให้ความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากลดลง 20% นี่21 ครั้งต่อเดือนโอ้โห วันๆไม่ต้องทำอะไร พอตกกลางคืนก็สะกิดเมียอย่างเดียวเลย <laughs> ได้เวลาปั๊มปั๊มแล้วจะได้ห่างไกลจากมะเร็งต่อมลูกหมาก นะจากค่าเฉลี่ยนะคนทั่วๆไป 4-7 ครั้งต่อเดือน เฉลี่ยคือประมาณ สัปดาห์ละ2ครั้งนี่ค่าเฉลี่ย สัปดาห์ละ2ครั้งหรือ สัปดาห์ละครั้งโอ้สัปดาห์ละครั้งนี่ก็อันนี้ก็ต้องจองโรงพยาบาลเป็นมะเร็งแน่ <laughs> นะครับอันนี้ก็น้อยไปนะบางคนนี่7ครั้งเฉลี่ย7ครั้งอะ สัปดาห์ละ2ครั้งนี่นะครับ แต่ถ้าใครได้ถึง21ครั้งเนี่ยโอ้โหลด ความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากลดลงไป 20% โอ้โห เยอะนะท่านผู้ชมครับแต่ก็บอกว่าบางคนโอ้โห พอมองเป้าแล้วบอก21ครั้งต่อเดือนนี่ไม่ไหว ยิ่งถ้าเกิดแต่งงานกันมา 10-20 ปีเนี่ยโอ้โหมันคงไม่ทีขนาดนั้นละยกเว้นว่าไปนอกบ้านหรือว่า ได้เมียเด็ก <laughs> อย่างนี้โอเค อาจจะถึงแต่ถ้าเกิดอยู่กันมานานเนี่ยมันไม่ขนาดนั้นก็บอกก็ไม่ต้องถึง21ครั้งก็ได้8ถึง12ครั้งก็ได้ต่อเดือน อันนี้ก็ สัปดาห์ละ2ครั้ง นะ วันจันทร์รอบหนึ่งวันศุกร์รอบหนึ่งประมาณนี้นะครับก็ลดลงไป 10% นะ แต่ถ้าแบบขยันหน่อยฟิตหน่อย กินถั่งเช่าเยอะๆนี่ได้3ครั้งถึง20ครั้งนี่ก็ลดลงไป 20% โอ้โห ท่านผู้ชมหลายคนบอกซัดไป20ครั้งนี่ดีไม่ดีหัวใจวายก่อนนะเพราะว่าวันๆไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับนี่ แต่นี่เป็นข้อมูลเลยนะ ทางการแพทย์เลย <laughs> ของอเมริกาไม่ใช่ของไทยด้วย โอ้โหนี่ประโยชน์ของการมีเพศสัมพันธ์หรือปั๊มบ่อยๆก็ดีเหมือนกัน พูดแล้วมันก็ดูแบบ มันก็น่าแปลกดีนะแต่ท่านผู้ชมครับต้องบอกงี้ข้อมูลเนี่ยที่เขาเอามาอ้างถึงเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะปัจจุบัน มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมันเป็นปัญหาของคนไทย และผู้ชายทั่วโลกเลยณปัจจุบัน ชายไทยนี่เป็นมะเร็งเนี่ยถ้าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากถือเป็นอันดับ4นะมันก็มีมะเร็งปอดมะเร็งตับมะเร็งลำไส้อะไรเนี่ย ต่อมลูกหมากเป็นอันดับ4มัก พบในคนอายุเกิน50ปี ที่สำคัญตัวเลขค่าเฉลี่ยคนไทยนะผู้ชายไทยเนี่ย 7.5% ต่อประชากรแสนคน เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก มีผู้ชายไทยแสนคนเป็นสักประมาณ7คน หรือเขาเทียบง่ายๆคือ ผู้ชายไทย1ใน8มีโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากในช่วงอายุ เป็นเมื่อไหร่ไม่รู้ก่อนตายเนี่ย1ใน8เนี่ยเจอแน่ มีผู้ชายไทยยืนกัน8คนเนี่ย ในนั้นน่ะมีโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ในชีวิตหนึ่ง นะครับ1คน และค่าเฉลี่ย ของชายไทยที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากคือพบตอนอายุ66ปี 66 ปี ยิ่งอายุเยอะยิ่งมีโอกาสเจอ ได้สูง นะครับท่านผู้ชมครับ ดูตัวเลขแล้วไม่น้อยนะไม่น้อยที่สำคัญ มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยถ้าเจอไว ในระยะที่เจอแบบเฉพาะที่คือยังไม่ได้แพร่กระจาย มีอัตรารอดชีวิตระยะ 5 ปี 100% ก็คือมีโอกาสหายขาดสูงมาก โอกาสเสียชีวิตน้อยมาก ถ้าเจอตั้งแต่ระยะต้นๆยังอยู่เฉพาะที่อยู่ แต่พอแพร่กระจาย อัตรารอดชีวิตระยะ 5 ปีเหลือ 30% นะครับเหลือ 30% เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือถ้าอยากจะรอดก็ต้องเจอมันตั้งแต่ระยะต้นๆนั่นก็คือต้องตรวจคัดกรอง ทุกปี โดยค่าเฉลี่ยแล้วผู้ชายเนี่ยนะควรจะตรวจตั้งแต่อายุ 45 ปีแต่ ถ้าเกิดว่ามีในครอบครัวเนี่ยมีคนที่เป็นมะเร็งอยู่ก็ต้องตรวจตั้งแต่อายุ 40ตรวจคัดกรองตรวจมะเร็งต่อมลูกหมากต่อมลูกหมากโตนี่ก็ถ้าตรวจต่อมลูกหมากโตก็จะใช้นิ้วแหย่ไปทางทวารนี่แหละนะคุณหมอนะไปตรวจเป็นวิธีคลาสสิกสุดละนะครับ เขาบอกว่าเอ๊ะ จากข้อมูลเนี่ยในการที่ปั๊มบ่อยๆเนี่ยหรือมีเพศสัมพันธ์สูงๆ21 ครั้งต่อเดือนเนี่ยแล้วมันทำให้ห่างไกลจากมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าต่อมลูกหมากอาจจะไปสะสมสารพิษสารก่อมะเร็งเพราะฉะนั้น การที่เรา นะครับชะล้างลำกล้องด้วยการมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะลดความเสี่ยงไปได้ นี่คือคาดการณ์นะคาดการณ์นะครับเพราะฉะนั้น นะใครที่ ปั๊มหรือมีเพศสัมพันธ์กับภรรยานานๆครั้งโดยเฉพาะข้าราชการที่อยู่ห่างอยู่กันต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเจอกันปีละครั้ง โอ้มีเพศสัมพันธ์ปีละครั้งเนี่ยโอ้นะฮะ จองโรงพยาบาลเลยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากแน่ <laughs> ครับเพราะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนี่เพราะฉะนั้นต้องมีแบบนี้ นะฮะเอา21 ครั้งอาจจะเยอะไปสัก18 20 ก็พอนะครับโอกาสในการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากก็จะลดลงไป 20% โอ้โหนี่คือประโยชน์ของการปั๊มหรือว่ามีเพศสัมพันธ์บ่อยๆนะท่านผู้ชมนี่ก็เพิ่งรู้นะก็เป็นข้อดี นะครับยิ่งถ้าใคร มีแฟนเด็กมีภรรยาเด็กเนี่ยโอ้โห ทำถึงได้นะตัวเลขนี้พอถึงนะครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับข้อมูลข่าวสารที่นำมาพูดคุยกันนะฮะในรายการคนคุยข่าว พบกันเป็นประจำครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งโดยประมาณครับทางช่อง 11 NBT ภาคกลางแล้วก็อย่าลืมรับชมรายการย้อนหลังนะฮะทาง TikTok Facebook คนคุยข่าวช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมคณากรประกอบชัยชนะพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ